เซตที่ 1 0 เท่า สวัสดีครับท่านผู้ชมทั้ง 37 ท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามเซ็นทรัลพลาซ่าโคราชนะครับ ที่เห็นอยู่นี้จะเป็นการแข่งขันชายเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่า 11 ปีนะครับ ชิงชนะเลิศรายการ Toyota Youth Super Series 2020 นะครับ วันนี้จะเป็นการแข่งขันระหว่างน้องมินตันเสื้อสีชมพูนะครับ กับน้องคุณเสื้อสีฟ้านะครับ เสื้อสีเขียวนะครับ อันนี้จะเป็นรอบชิงชนะเลิศนะครับ ของ ชายเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่า 11 ปีนะครับ ตอนนี้คะแนน 1 เท่ากันนะครับ ในเซตแรกนะครับ น้องมินตันหยอดหน้าครับลูกนี้ นำอยู่ 2-1 นะครับ น้องมินตันเสื้อสีชมพูจากสโมสร CR แบดมินตันนะครับ ส่วนน้องคุณตัวเล็กนะครับ เสื้อสีเขียวนะครับ สโมสร Unity and Lawin นะครับ ทั้งคู่จะเป็นมือวางอันดับต้นๆของสมาคมแบดมินตันแห่งประเทศไทยนะครับ 1 กับ 2 ครับ มือวาง 1 กับมือวาง 2 ของประเทศไทยนะครับ ในรุ่น อายุต่ำกว่า 11 ปี ทั้งคู่ก็เจอกันมาหลายสนามแล้วนะครับ ก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะนะครับ ก็สนามนี้ก็เป็นอีกสนามหนึ่งที่ต้องโคจรมาพบกันอีกครั้งนะครับ ลูกนี้น้องคุณหยอด พลาดนะครับ ไม่ข้ามเน็ตนะครับ เสียแต้มนะครับ น้องมินตันเสื้อสีชมพูนำอยู่ 4-2 นะครับ วันนี้ของน้องฟันฟานก็จะมีชิงชนะเลิศรุ่นหญิงเดี่ยวอายุต่ำกว่า 11 ปีนะครับ แต่ว่าเป็นคู่ที่ 4 นะครับ สนามนี้จะเป็นของ รุ่นอายุต่ำกว่า 11 ปีทั้งหมดนะครับ ก็จะมี ชายเดี่ยว หญิงคู่ ชายคู่ หญิงเดี่ยว แล้วก็คู่ผสมนะครับ ทั้งหมด 5 คู่นะครับ เป็นรอบชิงชนะเลิศทั้งหมด ลูกนี้ ตบครับลูกนี้คุณตบลงไปนะครับ3-5นะครับ ตามขึ้นมานะเป็น3-5น้องคุณตัวเล็กนะครับฝั่งไกลกล้องนะครับได้3น้อง มินตันนะครับเสื้อสีชมพูได้5นะครับ โอ้ลูกนี้น้องคุณพยายามเลี้ยวนะครับแต่ว่าไม่ข้ามเน็ตนะครับเสียแต้มนะครับเป็น6-3ครับ น้องตั้นเสิร์ฟนะครับน้องคุณตบโอ้ลูกนี้ตบลงไปครับน้องตั้น ไม่ได้ทันได้รับนะครับ ตามขึ้นมาเป็น4-6นะครับ วันนี้ก็จะถ่ายทอดยาวๆเลยนะครับก็คือ5คู่เลยนะครับไม่มีการตัดช่วงนะครับ ลูกนี้น้องคุณเสิร์ฟออกเส้นหลังไปนะครับเสียแต้มนะครับ น้องมินตันนำเป็น7-4นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทั้ง13ท่านนะครับที่เข้ามาชมการแข่งขันแบดมินตันของเยาวชนไทยนะครับ น้องคุณจะเป็นผู้เสิร์ฟนะครับตอนนี้คะแนนอยู่5-7นะครับ น้องมินตันน้องคุณพยายามหยอดหน้านะครับแต่น้องมินตันเข้าหน้าเร็วนะครับก็เลยแบ็คลงไปนะครับ8-5นะครับ โดนน้องคนตบโอ้แต่ว่าน้องชันดักได้นะครับ ตัดหน้าอีกทีหนึ่ง ตัดหน้าอีกทีนะครับ โอ้ลูกนี้ครับน้องคุณพยายามเลี้ยวนะครับแต่ว่า ติดเน็ตนะครับไม่ข้าม น้องมินตันนำขึ้นไปเป็น9-5นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทั้ง18ท่านนะครับที่เข้ามารับชมการแข่งขันกีฬาแบดมินตันของไทยนะครับของเยาวชนไทยนะครับ วันนี้เราอยู่ที่สนามเซ็นทรัลพลาซ่านครราชสีมานะครับ โอ้ลูกนี้ออก โอ้โห โดนตบนะครับ โอ้โห ออกครับลูกนี้น้องคุณ ถอยไม่ทันนะครับตีออกเส้นข้างไปนะครับ น้องมินตันนำขึ้นไปเป็น10-5นะครับ น้องมินตันจะเป็นผู้เสิร์ฟนะครับ น้องมินตันเสื้อสีชมพูนะครับ จากสโมสร CR แบดมินตันนะครับ ส่วนน้องคุณเสื้อสีเขียวจากสโมสร Unity and Levin ครับ รอบนี้จะเป็นรอบชิงชนะเลิศนะครับ รายการ Toyota Youth Super Series 2020 นะครับ ลูกนี้น้องคุณหยอดได้อย่างเนียนนะครับ น้องมินตันงัดไม่ข้ามเน็ตนะครับ เสียแต้มนะครับ เป็น 10-6 นะครับ 6-10 นะครับ น้องคุณได้ 6 น้องมินตันได้ 10 นะครับ
ตอนแรกผมว่าคุยแบบนี้เลยเล็บสักเลย
เอาเสื้อสีฟ้ามาป่ะ
น้องคุณจะเป็นผู้เสิร์ฟนะครับ น้องมินตันเป็นฝ่ายรับนะครับ
เสื้อสีฟ้าเตรียมรับเหรียญรองเท้าผ้าใบ รองเท้า
น้องคุณเสื้อสีเขียวจากสโมสร Unity and Levin นะครับ ส่วนน้องมินตันเสื้อสีชมพูจากสโมสร CR แบดมินตันนะครับ ลูกนี้น้องคุณ จะแบ็คนะครับ ไม่ข้ามเน็ตนะครับ ติดเน็ตเสียแต้มนะครับ น้องมินตันขึ้นเป็น 11-6 นะครับ ก็พักครึ่งนะครับ พักครึ่งเซตแรกนะครับ น้องมินตันจะไม่มีโค้ชนะครับ น้องมินตันส่วนน้องคุณจะมีโค้ชนะครับ โค้ชก็จะแก้เกมให้น้องคุณครับ เพราะว่าตกเป็นรองอยู่นะครับ ตอนนี้ น้องมินตันคะแนนนำอยู่นะครับ เป็น 11-6 นะครับ น้องมินตันจะเป็นผู้เสิร์ฟต่อนะครับ ส่วนน้องคุณจะเป็นฝ่ายรับ โอ้ลูกนี้น้องคุณตบลงไปครับ น้องมินตันรับได้นะครับ แต่ไม่ข้ามเน็ตนะครับ ก็เสียแต้มไปนะครับ เป็น 7-11 ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลพลาซ่าโคราชนะครับ เป็นรายการแข่งขัน Toyota Youth Super Series 2020 นะครับ เป็นสนามสุดท้ายของ โตโยต้านะครับ ปกติ โตโยต้าจะมี 4 สนามนะครับ โอ้ย ลูกนี้ออกครับ น้องคุณเสียแต้มครับลูกนี้ น้องมินตันขึ้นนำเป็น 12-7 นะครับ อันนี้จะเป็นการแข่งขันในเซตที่ 1 นะครับ ลูกนี้น้องมินตันเสิร์ฟออกเส้นหลังไปนะครับ เสียแต้มนะครับ น้องคุณตามขึ้นมาเป็น 8-12 น้องคุณจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟให้กับน้องมินตันนะครับ น้องมินตันเสื้อสีชมพูจากสโมสร CR แบดมินตันนะครับ ส่วนน้องคุณเสื้อสีเขียวจากสโมสร Unity and Lavin นะครับ เป็นมือวางอันดับต้นๆของประเทศไทยนะครับของเยาวชนกีฬาแบดมินตันนะครับ น้องคุณมือวาง2นะครับน้องมินตันมือวาง1นะครับ ของประเทศไทยครับทั่วประเทศไทย ในรุ่น ชายเดี่ยวอายุต่ำกว่า11ปีนะครับ ตอนนี้น้องคุณไล่ขึ้นมาเป็น9-12ครับน้องคุณจะเป็นผู้เสิร์ฟนะครับ
อ๋อมี
น้องมินตันตบโอ้โหน้องคุณรับได้แต่ไม่ข้ามเน็ตนะครับเสียแต้มนะครับน้องคุณ น้องมินตันหนีออกไปเป็น13-9นะครับ น้องมินตันเสื้อสีชมพูนะจะเป็นผู้เสิร์ฟให้กับน้องคุณเสื้อสีเขียวนะครับ
มองหน้ากันเฉย
โอ้โหลูกนี้น้องคุณตัดหน้าครับน้องปั้นเข้าไม่ทันนะครับเสียแต้มนะครับ น้องคุณตามขึ้นมาเป็น10-13คะแนนห่างกันอยู่แค่3แต้มนะครับไม่ ต้องคอยดูว่าน้องคุณจะไล่ตามทันไหมนะครับ ลูกนี้ออกครับน้องคุณเสิร์ฟออกเส้นหลังนะครับ เสิร์ฟแรงไปหน่อยนะครับ คุณกัญญารัตน์สุจริตบอกว่าสวัสดีครับสวัสดีครับที่เข้ามาติดตามชมเยาวชนไทยแข่งขันกีฬาแบดมินตันกันนะครับที่เซ็นทรัลพลาซ่าโคราชนะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายนะครับทั้งหมดทุกสนามก็จะเป็นรอบชิงนะครับ หลังจากเสร็จสิ้น รอบชิงชนะเลิศแล้วก็จะมีการรับ ถ้วยรางวัลนะครับ แล้วก็แยกย้ายกันบ้านใครบ้านมันนะครับส่วนมาก ก็จะมากันจากกรุงเทพส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ตามจังหวัดต่างๆทั่วประเทศไทยนะครับ
ตกใจ มันลูกเดินไปพอดี
ตอนนี้น้องมินตันนำอยู่15-11ครับ น้องมินตันเสื้อสีชมพูนะครับจากสโมสร CR แบดมินตันนะครับส่วนน้องคุณเสื้อสีเขียวจากสโมสร Unity อันลาวินนะครับ
เออมันต้องเออ
ลูกนี้ตัดคอร์สครับแล้วก็ดันหลังครับ ดันออกไปนะครับออกเส้นหลังนะครับเสียแต้มนะครับน้องมินตันเสื้อสีชมพู น้องคุณไล่ขึ้นมาเป็น12-15ครับระยะห่างก็เหลือ3แต้มเหมือนเดิมครับ โอ้น้องคุณ แยบหลังนะครับลูกนี้ น้องมินตัน นึกว่าจะหยอดหน้านะครับ เสียแต้มนะครับเป็น13-15ระยะห่างเหลือแค่2แต้มแล้วนะครับ เดินทางบ่อยดูแลตัวเองนะครับสู้ๆขอบคุณครับคุณกัญญารัตน์สุจริตนะครับ โอ้ลูกนี้น้องคุณได้อีก1แต้มนะครับตามขึ้นมาติดๆนะครับตอนนี้ ระยะห่างเหลือแค่1แต้มนะครับน้องคุณ ได้14น้องมินตันได้15นะครับคะแนนตอนนี้จะเป็น14-15นะครับ ทั้งคู่คะแนนสูสีกันมาตลอดนะครับ ก็ช่วงท้ายเกมแล้วนะครับ โอ้โหลูกนี้น้องคุณงัด มีคนเซฟครับเอามันตบโอ้โห โอ้โหเลี้ยว ยังไม่ตายง่ายๆนะครับ
เลี้ยวสุดยอด
โอ้ยออกโอ้โห น้องมินตันโอ้โห ลูกนี้น้องคุณเสียนะครับน้องมินตันขึ้นนำเป็น16-14นะครับ
เรื่องห้องเรียนนั้นการหลงนั่นน่ะ เลี้ยวมันกลัวมันหลง
ทั้งคู่ก็เป็นมือวางต้นๆของ ชายเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่า 11 ปีของสมาคมแบดมินตันแห่งประเทศไทยนะครับโดยคุณหญิงปัทมานะครับนายกสมาคมแบดมินตันแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ
เขาเลี้ยวหลง
การแข่งขัน
เลี้ยวก็
นี้จะเป็นการ
หัวก็ไม่หลบ
แข่งขันเก็บคะแนนครับเลเวล1นะครับคะแนนเยอะมากนะครับถ้าใครเป็นผู้ชนะเลิศจะได้คะแนนเข้าไปสะสมกับคะแนนของเดิมนะครับ
ตีไม่เป็น
ทำให้มือวางอันดับของประเทศไทยมีการขยับขึ้นนะครับ
เรียน
หลังจากที่คนที่ 2 3 ก็อาจจะขยับขึ้นไปที่ 1 ที่ 2 ได้นะครับ คนที่ 1 อยู่แล้วก็คะแนนสะสมก็จะหนีห่างออกไปนะครับ โอ้โหลูกนี้โอ้โห น้องมินตันฉวยโอกาสเล่นหน้าเร็วนะครับ แตะลงหน้านะครับน้องคุณเข้ามาไม่ทันนะครับ น้องมินตันนำอยู่นะครับ18-14นะครับ น้องมินตันเสิร์ฟต่อนะครับตอนนี้ น้องมินตันเสื้อหรือเสื้อสีชมพูจากสโมสร CR แบดมินตันนะ น้องคุณเสื้อสีเขียวจากสโมสร Unity and Lavin นะครับ ตอนนี้น้องมินตันหนีออกไปเป็น19-14แล้วนะครับ ระยะห่าง5แต้มนะครับน้องคุณจะตามทันไหมต้องมาดูนะครับ โอ้โหลูกนี้ตบเข้าแบ็คนะครับ น้องคุณนึกว่าจะไปโฟนะครับ ขึ้นแท่นนะน้องมินตันขึ้นแท่นเป็น20-14นะครับ ขึ้นแท่นหมายถึงอีกถ้าน้องมินตันได้ลูกนี้ก็จะเกมนะครับ แต่น้องคุณจะต้องตีอีก ตอนนี้เป็น15อีก5 match point นะครับ ถึงจะไล่ตามทันนะครับ20-15 15-20โอ้โหลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับน้องมินตัน ตบลงแล้วก็ไล่ไปตบหน้าเน็ตอีกครั้งนะครับเป็น21-15นะครับน้องมินตันชนะ ไปในเซตแรกนะครับ
อะไรไม่รู้
เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเซตที่2นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายเป็นคู่ๆนะครับ ก็คือตอนแรกว่าจะถ่ายยาวไป ผมจะตัดเป็นคู่ๆหมายถึงว่าถ้าจบคู่นี้ ผมจะลงไลฟ์แล้วก็เริ่มไลฟ์ใหม่ในคู่ต่อไปนะครับ เพราะว่า จะได้ไม่ต้องมาซอยคลิปนะครับ
โอ้น้ำสะอาดเหรอ น้ำสะอาด
ใครที่สนใจกีฬาแบดมินตันนะครับ หรือว่ามีลูกหลานเล่นกีฬาทางนี้ก็ติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจนักกีฬาทุกคนนะครับ นี้จะเป็นอนาคต ของชาติในวันข้างหน้านะครับ บางคนอาจจะไปสุดเส้นทางคือเป็นนักกีฬา ทีมชาติไทยเป็นตัวแทนของประเทศไทยออกไปแข่งขันกับต่างประเทศนะครับ ซึ่งตอนนี้เขาก็ยังอายุยังน้อยอยู่ครับ แต่ว่าหนทางมันก็ยังอีกยาวไกลนะครับ เซตที่2นะครับ ตอนนี้น้องคุณนะครับ ฝั่งไอ้น้องมินตันนะครับ เสื้อสีชมพูนำก่อนนะครับ1-0นะครับ ลูกนี้โดนหยอดนะครับ โอ้โห โดนปั่นครับ โอ้โห เลี้ยวกลับ เลี้ยวกลับไม่ข้ามนะครับ 2-0นะครับ น้องมินตันเสื้อสีชมพูนำน้องคุณเสื้อสีเขียวก่อนครับ
อืม ต้องมีจังหวะดีนะ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาเข้ามาดูไลฟ์ให้กำลังใจกับนักกีฬาแบดมินตันของประเทศไทยนะครับ ลูกนี้น้องตันเสิร์ฟโอ้โห 1 2โอ้โห ออกครับตรงนี้ 2-3-1นะครับ น้องมินตันเสื้อสีชมพูนำอยู่3-1นะครับ โอ้ลูกนี้ หลอกตัดหน้าครับ น้องมินตันหลอกตัดหน้าครับ น้องคุณเข้าไม่ถึงนะครับ เสียแต้มไปนะครับ เป็น4-1นะครับ น้องมินตันเสื้อสีชมพูคนตัวสูงนะครับ น้องคุณเสื้อสีเขียวคน ตัวเล็กนะครับ ฝั่งใกล้กล้องนะครับ น้องคุณนะครับ จากสโมสร Unity and Lawin นะครับ น้องมินตันเสื้อสีชมพูจากสโมสร CR แบดมินตันนะครับ โอ้ลูกนี้น้องคุณ งัดออกไปนะครับ ออกเส้นข้างเสียแต้ม6-1นะครับ น้องมินตันเสิร์ฟนะครับน้องคุณรับนะครับ อึ๊บโอ้โห ลูกนี้น้องคุณต้องตบแล้วครับโอ้ตบเข้าตัวน้องมินตันนะครับรับไม่ได้นะครับลูกนี้น้องคุณได้แต้มนะครับ คะแนนไล่ตามขึ้นมาเป็น3-5นะครับ2-5นะครับขอโทษนะ โอ้ลูกนี้น้องคุณเสิร์ฟแรงนะครับออกเส้นหลังไปอีกแล้วนะครับเป็น6-2นะครับน้องมินตันได้แต้มนะครับ จบจากสนามนี้ก็ประมาณกลางเดือนนะครับหรือว่าประมาณวันที่19นะครับจะมีอีกสนามหนึ่งสนามสุดท้ายของปีนี้นะครับ จากโดยสมาคมแบดมินตันแห่งประเทศไทยนะครับที่ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับสนาม ฟิวเจอร์พาร์คอารีนานะครับรังสิตนะครับ
กันเลี้ยวเก่ง
หลังฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ
ทำอะไรเนี่ยกัน หยอกหยอกแรกแข่ง
ลูกนี้ น้องคุณเซฟทะแยงนะครับได้แต้มนะครับเป็น7-3นะครับ3-7นะครับน้องคุณได้3น้องมินตันได้7
เลี้ยวไม่ค่อยเก่งนะซันซันเลี้ยวเก่ง
เดี๋ยวคู่ที่4นะครับน้องฟันฟาน
ตบแบ็คดีกว่า
เจอกับน้องปายนะครับ
กระโดดตบแบ็คเลย
รอบชิงชนะเลิศนะครับหญิงเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่า11ปีนะครับ
ติดแบ็คปุ๊บ
ตอนแรกหนูก็
น้องฟานรายการนี้ก็ได้เข้ารอบชิงชนะเลิศอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากสนามที่แล้วก็เป็นได้ที่2ไปนะครับ
สวยออก
แต่ว่าน้องปายจะ ฝีมือเหนือกว่าน้องฟันฟานนะครับเป็นต่อนะครับน้องฟันฟานจะเป็นรองนะครับ น้องฟานตอนนี้จะอยู่มือวางอันดับ3ของประเทศไทยนะครับส่วนน้องปายจะอยู่มือวางอันดับที่2นะครับ ส่วนมือวางอันดับ1ตอนนี้ก็ตกรอบไปแล้วครับได้ที่3ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ที่พูดถึงมือวางนี้หมายถึง ของประเทศไทยนะครับ ในรุ่นหญิงเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่า11ปี โอ้โหลูกนี้น้องตั้นตบนะครับน้อง คุณรับไม่ทันนะครับ
ตบกลางคอร์ตเลย
9-5นะครับน้องมินตันเสื้อสีชมพูนำอยู่นะครับน้องคุณเสื้อสีเขียว
ต้องเสิร์ฟโด่งกลางคอร์ต
ตามอยู่4แต้มนะครับ น้องคุณคนที่ไปเปลี่ยนไม้นะครับ จากสโมสร Unity and Lawin ส่วนน้องมินตันเสื้อสีชมพูจากสโมสร CR แบดมินตันนะครับ อันนี้เป็นการแข่งขันในเซตที่2นะครับ โอ้โหลูกนี้ไม่ทันอีกแล้วครับน้องคุณครับเข้าลูก ไปช้า1 step นะครับ งัดไม่ทันนะครับเสียแต้มนะครับเป็น10-5นะครับน้องมินตันนำอยู่นะครับ อึ๊บ โอ้โหลูกนี้หยอดเนียนมากครับน้องคุณได้แต้มนะครับน้องมินตันเข้าไม่ทันนะครับ ยังไม่ทันได้ขยับนะครับลูกนี้6-10นะครับ ระยะห่าง4แต้มนะครับน้องคุณตามอยู่นะครับ น้องท่านตบ น้องท่านยกหลังนะครับ โอ้โหตบอีกแล้ว ลูกนี้หยอด ได้ตบแล้วน้องมินตันลูกนี้ตบลงไปนะครับเป็น11-6นะครับ พักครึ่งในเซตที่2นะครับ
อะไรนะ
สวัสดีท่านผู้ชมทั้ง15ท่านนะครับที่เข้ามาชมกีฬาแบดมินตันของเยาวชนไทยนะครับ อันนี้จะเป็นการแข่งขันรายการ Toyota Youth Super Series 2020 นะครับที่สนามเซ็นทรัลพลาซ่านครราชสีมานะครับ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะครับวันที่5นะครับ วันนี้จะเป็นรอบชิงทั้งหมดนะครับทุกสนามแล้วก็ จะมีการมอบรางวัลแก่ผู้ชนะนะครับ ผู้ชนะอันดับหนึ่งที่1ที่2ที่3นะครับ อันนี้จะเป็นการเก็บคะแนนเลเวล1นะครับเลเวล1ผู้ที่ชนะก็จะได้คะแนน เยอะนะครับ
สามไม่มีอ่ะ
เป็นรายการใหญ่ของ Toyota ครับเป็นสปอนเซอร์หลัก
สามอ่ะ ต้องนับเหรอ
เสร็จแล้วเดี๋ยว ก็จะมีช่วงปีหน้าต้นปีนะครับจะมี รายการ Toyota Open นะครับหมายถึง Open หมายถึงว่า ไม่จำกัดอายุนะครับ ทั้งหญิงทั้งชาย ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพนะครับก็อาจจะมีนักกีฬาต่างประเทศเข้าร่วมการแข่งขันนะครับ อันดับโลกนะครับนักกีฬาระดับโลกนะครับเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ ซึ่งจะรวมถึง นักกีฬาไทยของเราด้วยครับที่ มือต้นๆของประเทศนะครับอย่างเช่นรัชนกอินทนนท์นะครับ จากสโมสรบ้านทองหยอด ลูกนี้ฟันน้องคุณตีออกหลังไปนะครับ น้องมินตันนำขึ้นไปเป็น13-8นะครับ โอ้น้องคุณตีติดเน็ตเสียแต้มอีกแล้วนะครับเป็น14-8ครับ น้องตันเสิร์ฟ ลูกนี้คุณตัดหน้าไม่ข้ามนะครับไม่ข้ามเน็ตนะครับ เสียแต้มอีกแล้วนะครับเป็น 15-8 นะครับ
ถ้าจะมีฝีมือก็ดีมันก็ พอได้ ไม่ช้าแต่มันแข็งแรงนะ
ลูกนี้น้องมินตันเสิร์ฟออกเส้นหลังไปนะครับเสียแต้มนะครับน้องคุณตามขึ้นมา 9-15 นะครับ อ้าว น้องคุณก็เสิร์ฟออกเหมือนกันนะครับเสียแต้มฟรีๆนะครับ น้องมินตันนำเป็น 16-9 นะครับน้องมินตันเสื้อสีชมพูจากสโมสร CR แบดมินตันนะครับ น้องคุณเสื้อสีเขียวจากสโมสรยูนิตี้อัลลาวิน โอ้ลูกนี้น้องตันตบลงไปนะครับ คะแนนนี้ห่างออกไปเป็น 17-9 นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทั้ง 16 ท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมการถ่ายทอดสดกีฬาแบดมินตันของเยาวชนแห่งประเทศไทยนะครับ น้องตันตบ ยันหลังนะครับ ออก โอ้ย โอ้โหน้องลูกนี้น้องตันรับไม่ถึงนะครับ น้องคุณตามขึ้นมาเป็น 11-17
อันนั้นคุณน้องพี่วิวใช่ไหม
คุณธนวัฒน์
ใช่
สลามคุณนะครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชม นักกีฬาแบดมินตันของ ประเทศไทยนะครับ เป็นเยาวชนไทยนะครับ
พี่วิว
ที่ทำการแข่งขันเพื่อเก็บคะแนนสะสมมือวาง
ไม่ใช่
แล้วก็จัดอันดับของสมาคมแบดมินตันแห่งประเทศไทยนะครับ
เขามีพี่
ออก โอ้ลูกนี้น้องคุณเซฟออกครับ 19-11 นะครับ น้องมินตันนำอยู่นะครับ 19 น้องคุณ 11 นะครับ น้องมินตันเสิร์ฟต่อนะ ลูกนี้ลงนะครับ ออกนะครับ ลูกนี้ออกนะครับน้องคุณไล่มาเป็น 12-19 นะครับ โอ้โห ลูกนี้ น้องมินตันได้ 20-12 ครับน้องมินตันขึ้นแท่นแล้วนะครับ นี่เป็นการแข่งขันในเซตที่2นะครับของ ชายเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่า 11 ปี น้องมินตันเสื้อสีชมพูนะครับจากสโมสร CR แบดมินตันน้องซุนเสื้อสีเขียวจากสโมสร Unity อาราวินนะครับ ทั้งคู่เป็นมือวางอันดับ1กับอันดับ2นะครับของประเทศไทยนะครับ ก็จบเกมนะครับปรากฏว่าน้องมินตันชนะน้องคุณ2เซตนะครับน้อง2-0 เซตนะครับ น้องมินตันชนะในเซตที่2ด้วยคะแนน 21-12 นะครับ ต่อไปก็จะเป็น หญิงคู่รุ่นอายุต่ำกว่า 11 ปีนะครับเดี๋ยว ติดตามชมกันได้ในไลฟ์ต่อไปนะครับไลฟ์นี้ผมต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่าผมจะแบ่งไลฟ์เป็น คู่ๆไปนะครับไม่ได้ไลฟ์ยาวนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามทีมงานไอกาอินะครับ เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์ต่อไปนะครับสวัสดีครับ